ดีครับพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ด เมนู ยำ ปลาหมึกครับยำหนวดปลาหมึก เดี๋ยวมาค่อยชมกันครับ เฮาก็ใส่ปลาหมึกก่อนครับผม
ฉีก
โอ้เปลี่ยนหม้อก่อนละ ก็เอาปลาหมึกครับ ลวกปลาหมึกก่อนนะครับพี่น้องครับ ก็ ใส่หนวดปลาหมึกก่อนครับผมปลาหมึกเข้าล่างนะครับ ต้องสิลวกหนวดปลาหมึกก่อน
เอาน้ำแข็งตักมาใส่ น้ำแข็งน้ำเย็นๆ
ลวกให้มัน พอมันอันนั้นจักหน่อยนะครับอย่าไปลวกหลายมันสิหดเนาะ พอปลาหมึกเฮาเริ่ม นั่นแล้วครับได้ที่แล้วเฮาเบิ่งก่อนว่ามันอันนั้นไป
น้ำกันเดือด ฟุด
นี่ครับปลาหมึกเฮา ก็หนวดก็เป็นหนวดน้อยๆครับบ่ได้หนวดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ลวกปลาหมึกร้อนๆนะครับแล้วเฮาก็จากนั้นเฮาจะไปแช่น้ำเย็นนะครับ เพื่อให้มันคงสภาพไอ้ เนื้อมันสิแน่นดีนะครับผม นอกน้ำแข็งไว้ไอ้ แช่น้ำแข็งนะครับเย็นๆน้ำแข็งเย็นๆครับเฮาก็มาแช่น้ำเย็นนะครับนี่ครับผม แช่น้ำเย็นเลยครับ ตักแช่น้ำเย็นไว้ครับผม ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ มันค่อยสิกรอบเลยครับปลาหมึก นุ่มกรอบครับผม เอาก็ตำพริกครับตำพริกก่อนพี่น้อง ตำพริกให้แหลกครับ เครื่องใส่เฮาครับก็มี เทียมดอกนะครับ มะเขือเทศครับหอมหัวใหญ่แล้วก็ ใบตังสายครับผมแล้วก็ น้ำกระเทียมดองครับอันนี้ ปลาหมึกครับผมเดี๋ยวมาค่อยชมผลงานกันครับ โอ้ตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมก็สิใส่ ปรุงเครื่องก่อนนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองก่อนครับผม น้ำกระเทียมดอง นะครับใส่น้ำกระเทียมดองก่อนนะครับ ตามด้วย ตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บใส่ทำนี้ มาหมกกันครับ เดี๋ยวผมคนน้ำตาลปี๊บให้มันเข้ากันนะครับ มันจะ อะไรนะครับพี่น้อง ตาลปี๊บใส่แล้วเราก็ใส่ ผงนัว ผงนัวกดอยู่ตัว ใส่ ผงปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวผมชิมมาก่อนนะครับ ชิมมาก่อนว่าเป็นไง คนน้ำตาลปี๊บให้มันละลายก่อนครับ นี่ครับ ตาลปี๊บ ตาลปี๊บมันละลายแล้วจักหน่อยเฮากะ มะนาวใส่ครับ บีบใส่เลย เรียง สองเปียง สามเปียง ตามด้วยเทียมดองนะครับ ใส่กระเทียมดองลงไป ผักจะพอใส่ เดี๋ยวใส่กระเทียมดองลงไป เดี๋ยวผมจะชิมบ้างไหม เทียมดองลงไปครับ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวน้ำเฮากะ เฮาปรุงเครื่องได้แล้วบ่ครับ เฮากะเทใส่เลยครับผม นี่ครับ เอาเทใส่เลยครับผม ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เอาเทเรียบร้อยแล้วปุ๊บ นะครับ เฮาก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ ทางซ้ายครับ ผมมักผักครับ ผมเลยใส่หลายนะครับ เขือเทศครับ ใส่ลงไป หอมหัวใหญ่ครับ ใส่ลงไป ใส่หมดเลย นี่ครับ วันนี้กะ เฮากะคลุกให้มันเข้ากันครับผมพี่น้อง เรื่อยๆ ครับ เอาคลุกเรียบร้อยเลยครับ กดหยุดได้เลยครับ น้ำปลาแล้วก็คน นี่ครับผม ยำผักคือยำปลาหมึกบ่ครับ ชิมมาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ยำปลาหมึก เดี๋ยวผมชิมมาก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราตักใส่จานครับผมบัดนี้ ใส่จานครับผม ดีครับยำพอก่อนครับ แล้วก็ แต่ง หน้าจานก่อนด้วยครับ แต่งหน้าจานก่อน ให้มันมีสีสันจักหน่อย นะครับ เราแต่งหน้าจานคือแต่งว่างามหรอกครับผม แต่งหน้าจานแล้วเราก็ เขาก็ ราดแต่งหน้าจานเพื่อความสวยงามครับผม เป็นตะกิดเนี่ยนะครับ โอเคครับผมพี่น้องกับข้าวเฮาก็แล้วแล้วครับ มีทอดปลาด้วยครับไปตกมาด้วยครับแล้วก็ ผัก นะครับผักอันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังวะ
มะกอก
มะกอกมาเลเซียเยอรมันหยังนี่แหละครับ
มะกอกอินเดีย
แม่นบ่อินเดียบ่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลาบนกครับผม บ่บอกเราว่าลาบนกหยังครับอันนี้ผมลาบนกเนาะ นะครับนี่ก็ยำแซ่บๆครับผมพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับ
ยอดก็บ่มี
ก็เมนูผักครับมื้อนี้
ยอดก็
ครับแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับมากินข้าวนำกันครับผม
10 บาท